สวัสดีครับอันนี้เป็นโฮโมสองแรงม้านะครับสามารถตีได้200โลอันนี้ของลูกค้าเตรียมเสร็จแล้วนะครับน้ำตัวนี้ผมเตรียมมาประมาณสองร้อโลนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูวิธีการใช้งานนะครับเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กเรียบร้อยไอย้ตรงนี้จะมีคันโยกอันหนึ่งนะคันโยกอันนี้เป็นโยกโยกให้สูงขึ้น ถ้าจะปล่อยต่ำลงก็คืออีตัวหมุนดำๆนั้นนะครับเดี๋ยวเพิ่ปล่อยลเลยเนี่ยมันจะต่ำลงนะครับโอเคพอล็อกเลยนี่นะครับมันจะต่ำลงเอาลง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 อพอโอเคล็อกนี่นะครับ ถ้าจะสูงขึ้นก็โยกตัวนี้นะครับเสียบเหล็กแต่ถ้าจะต่ําลงก็หมุนตัวสีดำนี่นะครับหมุนตอนนี้โฮมโมจุ่มลงไปแล้วนะทีนี้อันนี้จะเป็นตัวปรับรอบเดี๋ยวพี่ไปปรับรอบก็ได้ เท่าไรละเติมเติมพอ